เธอที่กำลังแกะ
สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับผมนุ้ยบุรีรัมย์นะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อ แกะกล่องนะครับ เบาะ โช้คนะครับ นะเบาะใหม่นะครับวันนี้นำมาใส่แทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เบาะตัวนี้จะแตกต่างจากเบาะเดิมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องด้วยกันนะครับแกะกล่องด้วยกันนะครับเพิ่งสั่งมา ใหม่ๆนะครับนี่ในราคา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่ะที่จะให้พี่ ได้ แกะกล่องดูนะครับ ของเพิ่งส่งมาถึง เมื่อกี้นะครับของเคอรี่นะครับ นี่โอ้โห จะออกมาในรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับเรามาดูกัน นี่นะครับ เบาะใหม่นะครับนี่นะครับอันนี้คือ อันนี้คือที่พิงเนาะอ่าเดี๋ยวให้พี่วางไว้ คุยกันอ่า นี่ อ่าอันนี้อันนี้คือ น่าจะเป็นที่นั่งนะครับ นะ นี่คือชิ้นส่วนนะครับ อ่า ตัวนี้คือน่าจะน่าจะเป็นคานหลักของของตัวเบาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าวางวางไว้บน บนหลังนี้ก็ได้อ่าอะไรนี่นะครับ เดี๋ยวให้พี่พับกล่องก็พับพับกล่องให้เข้ากันก่อน อันนี้อันนี้เขามีอะไรมี
ตัวน็อต
อ่าแม่น็อตมาให้นะครับแล้วก็ มีคู่มือการ อ่า อ่าอันนี้มีใบโฆษณาสินค้านะครับนี่ นะ มีอะไรอีก
หมด
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ไม่ไม่รู้แต่เห็น
อ่าเป็นบัตรเพื่อใช้สะสมแต้มแลกรางวัลนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธี การติดตั้งนะครับ นะก็ชิ้นส่วนนะครับประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนของตัวเบาะนะครับนุ่มนะครับนุ่มจับดูหน่อยบีบหน่อย นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มเนาะ นี่ พี่ชาย ครับ นั่งแล้วจะนั่งแล้วจะแตกต่างกัน หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราจะมา เอ่อทำการ ถอด ตัวเบาะเดิมออกก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่ชายอ่าพี่ชายพี่ดอนถอดเบาะเดิมออก นี่ เบาะเดิมนะครับ ตอนแรกครับเราก็ใส่ตรงจุดอ่าให้จะไปที่เราก็จะทำอะไร ตรงตรงตัวให้เราอ่าแล้วขึ้น อ่าทีนี้เราก็จะนำมา ต่อมานะครับ เบาะพิงนะครับ ก็ขันน็อตสี่จุดนะครับ ให้ได้ระดับพอดี ไม่ต้อง เอ่อลงลึกมากนะครับอ่าแล้วก็นำใส่ นี่นะครับ ลงให้ถูกล็อกนะครับ อ่า เอานะครับเราก็จะนำ เบาะ เดิมนะครับที่ติดมากับรถออกนะครับอ่าเอามา ยกสูงๆเลยนะ หลังจากที่เรานำเบาะออกมาแล้วนะครับตัวเบาะก็จะมี เออจะมีแท่นนะครับเป็นแท่นยึดกับตัวเบาะนะครับเราก็ทำการ คลายออกมานะครับ หลังจากที่เราคลายออกมาแล้วเราก็จะนำมาประกอบกับตัว แท่นเบาะเบาะตัวใหม่นะครับแท่นเบาะตัวใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นะครับก่อนอื่นเราก็ถอด ชุด วางเบาะนะครับลงมา ทำการ อันนี้ก็ทำการเชื่อม กับโครงของเบาะเดิมนะครับ นำตัวยึดของเบาะเก่า มาเชื่อมให้เท่ากัน มาดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ ติดตั้ง เบาะโช้คอัพนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการทำงาน เอ่อตัวนี้ใส่คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ทำการเชื่อมยึดนะครับกับตัวตัวเดิมนะครับ ให้แข็งแรงมาตรฐาน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย นี่คือ การติดตั้ง เบาะตัวใหม่นะครับ ของรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ แสงค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ เบาะตัวนี้ สามพัน กว่านะครับเบาะตัวนี้ ถือว่าไม่แพงนะครับกับการใช้งาน เสร็จแล้ว <laughs> อ่า โอเค โอ้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำการยกใส่นี่ ตั้ง ครับ หลังจากนั้นเราก็เอา ตัวสปริงนะครับสปริงที่ รับน้ำหนักของเบาะเดิมนะครับนำมาถอดแล้วมา เอาออกนะครับเอาตัวสปริงนี้ออกแล้วก็ นำมาใส่นะครับ จุด ที่ตูดของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเราจะมาทดสอบระบบ เบาะนั่งรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับว่า น้ำหนัก จะเป็นอย่างไรนะครับ โช้คนะครับ ดีมากเลยครับ การ นั่งแล้วนี่ รองรับสรีระ ผมน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโล ยังสามารถ นึกถึงนะครับตอนที่เราขับรถไถนะครับ ไปเจอสภาพดินที่เป็น ก้อนแข็งๆนะครับ มันจะปวดเอว ปวดเอว กระดูกสันหลังนะครับ ยาวมาถึงขาเรานะครับ เลยตัดสินใจ เปลี่ยนเบาะตัวนี้ใหม่นะครับ ก็คิดว่ามันจะถนอมร่างกายของเราให้อยู่ได้ ยาวนาน ไอ้ที่เสียง เอ่อเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับนะครับ อันนี้เราปรับน้ำหนักต่ำสุดนะครับ ประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ แต่ถ้าเรา น้ำหนักเยอะๆ เราต้องปรับให้ตัวสปริงนั้นอัพขึ้นอีกนะครับ เพื่อที่จะรองรับ น้ำหนักสรีระของเราครับ